สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวัน เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ รุ่นที่มีการลดราคาน่าซื้อ หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ ซึ่งเราก็จะนำมาทำคลิปนะครับ รีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดเลยนะครับของ iPhone 13 ซึ่งเขาได้มีการปรับลดราคาลงมาค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปร ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมสรุปมาให้ทั้งหมด รวมถึงการซื้อแบบไม่ติดโปร หรือว่าเครื่องเปล่า ก็ลดราคาพิเศษให้เช่นเดียวกัน วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นลดราคา สิบ สิบ นะครับ ที่จะเริ่มในช่วง สอง ทุ่มของวันที่ เก้า ตุลาคมนะครับ ก็คือในช่วง สอง ทุ่มของวันนี้ ใครอยากจะซื้อ iPhone หรือว่าอยากจะซื้ออะไรจาก Lazada นะครับ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างเข้าไปเก็บคูปองได้เลย เขาเริ่มแจกคูปองในช่วงเวลา สอง ทุ่มตรง ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ เก้า ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ มีราคาจากหลายร้านนะครับ มาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน ชอบร้านไหน ร้านไหนมีส่วนลดเยอะสั่งซื้อที่ร้านนั้นได้เลย เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ อย่างที่บอกไปว่าวันนี้นะครับ สองทุ่มตรงเขามีโปร สิบ สิบ นะครับ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกันได้เลยสำหรับร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูนะครับ ก็จะเป็นร้านนี้ iPhone 13 ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ราคานี้ยังไม่รวมส่วนลดอย่างอื่นนะครับ ท่านรีบกดเข้าไปที่ลิงก์ลิงก์แรกนะครับ แล้วก็ไปเก็บคูปองส่วนลดได้เลย ถ้าเราใช้คูปองอาจจะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้น ในส่วนของสีก็มีให้เลือก หก สีนะครับ ความจุมี สาม ความจุ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนให้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรก iPhone 13 หนึ่งหมื่นแปด ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับสำหรับแอป Lazada ร้านนี้ก็จะเป็นร้านของทาง iStudio เหมือนกันนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับโปร สิบ สิบ นะครับ ก็จะมีการแจกคูปองเพิ่มให้ด้วย เริ่มลดราคาวันนี้นะครับ สองทุ่มไปจนถึงวันที่ สิบสอง ตุลาคม ในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับร้านที่สอง หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะครับ ใช้คูปองลดเพิ่มได้อีกอาจจะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้น ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Lazada iPhone 13 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาล่าสุดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคานี้ก็จะมีส่วนลดอย่างอื่นเพิ่มให้ด้วย กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนลดจะอยู่ที่ด้านล่างสามารถเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มได้ วิธีการจ่ายเงินนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับ หรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิต จ่ายผ่าน wallet ต่างๆนะครับทำได้ทั้งหมดในขั้นตอนของการจ่ายเงิน เมื่อเรากดเข้าไปที่ลิงก์ไปเลือกสีเลือกความจุแล้วนะครับ ในขั้นตอนของการจ่ายเงิน เราก็เลือกได้เลยว่าเราสะดวกที่จะจ่ายแบบไหน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านแอป Lazada นะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่น สิบ สิบ ใครที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะดูส่วนลด อยากจะเก็บคูปอง ก็กดเข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ซึ่งก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้า แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้ราคาพิเศษ อยากจะใช้ส่วนลดก็มาสั่งผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ Lazada หรือว่า Shopee สำหรับ iPhone 13 ร้านนี้ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าใช้คูปองสำหรับโปร สิบ สิบ ราคาก็จะลดลงไปนะครับ อาจจะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ประมาณนี้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี อีกร้านหนึ่งจาก Shopee นะครับ ก็เป็นร้านที่ขายโดยทาง Apple โดยตรงสำหรับ iPhone 13 นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สั่งซื้อวันนี้นะครับ ลดราคาเหลือ สองหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท พิเศษวันนี้มีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะลดเพิ่มอีกประมาณ สองพัน บาทนะครับ ถ้าใช้โค้ดส่วนลดราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่ง หมื่นแปดพัน ประมาณนี้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สี่สิบแปด เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาทต่อเดือนเท่านั้น จัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับสีมีเกือบจะครบทุกสีนะครับ มีขาดเป็นสีแดงแล้วก็สีเขียว นอกนั้นมีครบให้เราได้เลือกกัน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 เครื่องเปล่าไม่ติดโปรจากทางด้านแอป Shopee นะครับนำมาให้เลือกกัน สอง ร้าน ชอบร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างจากทั้ง สาม ค่ายมือถือเป็นโปรใหม่เลยนะครับสำหรับเดือนตุลาคมเพิ่งจะมีการปรับลดราคาลง หนึ่งถึงสอง วันนี้เองนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับที่มีการปรับลดราคาน่าสนใจก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ iPhone 13 ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็จะหมดเป็นบางสีที่มีเหลือก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะครับสำหรับราคาการซื้อพร้อมโปรนั้นซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าอายุการใช้งาน เก้าสิบ วันขึ้นไปนะครับซื้อได้ที่ราคานี้เลย เก้าพันเก้าร้อย ส่วนราคาพิเศษนะครับถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดก็ไปทำเรื่องย้ายค่ายนะครับมีส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย นะครับถ้าเราใช้ส่วนลดแล้วจาก เก้าพันเก้าร้อย ก็จะเหลือ แปดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นย้ำว่าถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดต้องไปทำเรื่องย้ายค่ายที่ศูนย์ dtac นะครับราคาก็จะเหลือ แปดพันสี่ร้อย บาทโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมด สาม แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันเก้าร้อย นะครับย้ายค่ายลดเหลือ แปดพันสี่ร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันนะครับทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่การเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้า dtac นะครับรวมไปถึงการย้ายค่ายเบอร์เดิมที่มีส่วนลดเพิ่มให้ท่านสามารถไปสอบถามไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขาส่วนค่ายที่สองนะครับสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย ais iPhone 13 ราคาใหม่ล่าสุดเลยนะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน นะครับราคาเหลืออยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นพิเศษซื้อวันนี้มีของแถมให้นะครับเป็นตุ๊กตาอุ่นใจนะครับเฉพาะการซื้อเครื่องเปล่าตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับในส่วนของความจุก็จะมีให้เลือก สาม ความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สำหรับสีมี หก สีนะครับ วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ เอ ไอ เอส นะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะไปซื้อด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 13 Pro ใหม่ล่าสุดนะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน มีให้เลือก สอง สีนะครับความจุก็จะมีเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีหลายแบบให้เราเลือกนะครับเริ่มต้นกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย เมื่อสมัครหรือว่ามีแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือน ถ้าเป็นโปร หนึ่งสามเก้าเก้า สัญญา หก เดือน ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็โปร แปดเก้าเก้า นะครับสัญญา สิบสอง เดือนซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่นะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ โปร หนึ่งสามเก้าเก้า สัญญา หก เดือนซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับแล้วก็โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท สัญญา สิบสอง เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคา หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดเก้าเก้า โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ สัญญา สิบสอง เดือน โปร หนึ่งสามเก้าเก้า สัญญา หก เดือน ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับซึ่งมีการลดราคาน่าสนใจมากๆท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ